สวัสดีนะครับ สมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้นำทุกท่านมาดูสะเดาดำครับ ก็ มี ท่านผู้รู้บอกว่าเป็นสะเดาที่ ต้านโรคมะเร็งนะครับ ในสวนผมก็มีนะครับ ก็ได้ตอนไปบ้างนะครับเผื่อมีคนสนใจกิ่งนะครับ ก็กิ่ง ทางสวนจำหน่ายกิ่งละ70 บาทไม่รวมค่าส่งนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สั่งจองมาได้นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการตอนกิ่งหน้าแล้งนะครับ ตอนแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ยังไม่ครบถ้วนนะครับ ยังมีเคล็ดลับ ที่จะแนะนำอีก 2-3 ข้อนะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการเราก็เริ่มตั้งแต่การเลือกกิ่งนะครับ ก็ กิ่งที่เลือกจะต้องเท่าดิน เท่านิ้วก้อยนะครับ ถ้าจะดีใหญ่กว่านิดนึงนะครับ เราก็จะ ถ้ายาวๆอย่างนี้เราก็ตอนได้หลายๆตุ้มนะครับ แล้วก็อาจจะนับลงมานะครับ ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้วิธี ธรรมดาก็ได้ครับเอาควันธรรมดานะครับ ไม่ต้องใช้ บางคนว่าผมไม่มีมีดตอนกิ่งทำไงไม่มีครีมตอนกิ่งก็ ใช้วิธีธรรมดาเนี่ยครับ ประมาณสักเซนหนึ่งนะครับ รากเขาจะออกข้างบนนะครับ มีดนี้ผมซื้อมาจากร้าน20 บาทนะครับ20 บาทได้4 อันนะครับ นี่สีเขียวอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะเสียเวลาหน่อยแต่ว่ามือใหม่ก็ ค่อยๆทำไปนะครับ อันนี้สาธิตให้ดูสำหรับคนที่ไม่มี มีดตอนกิ่งหรือครีมตอนกิ่งนะครับ เขาบอกว่าถ้ามีดหรืออะไรเนี่ยอย่าให้หันเข้าหาตัวนะครับ มันมีเคล็ดลับอีกนิดนึงถ้าจะหันหาตัวต้อง เอานิ้วโป้งนะครับ ยั้งไว้ขูด ให้เนื้อเยื่อนะครับ หรือทิ้งไว้สัก15 นาทีนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากทิ้งไว้นะครับก็ขูดให้ดีๆนะครับอย่าให้มีเนื้อเยื่อหลงเหลือ เสร็จแล้วกรีดครับ กรีดตรงนี้ สัก4แผลนะครับ รากเขาจะออกตรงนี้ครับ กรีดเข้าไปสัก ครึ่งเซนนะครับ เสร็จแล้วก็นับมาประมาณ อีกไม้บรรทัดหนึ่งนะครับแล้วก็ เอาบริเวณนี้ ใต้ตานะครับ เสร็จแล้วก็เอาเปลือกที่หุ้มออก กรีดเช่นเดียวกันครับสี่กิ่งสี่กลีบ ทำไมต้องกรีดเพราะว่าต้องการให้รากออกตรงนี้นะครับ ความยาวก็ประมาณครึ่งเซนนะครับ เสร็จแล้ว ชุบน้ำยาเร่งราก เฉพาะข้างบนนะครับข้างล่างไม่ต้องไปชุบเพราะว่ารากจะออกข้างบน หาแปรงสีฟันเก่าๆนะครับถ้าไม่มีพู่กัน น้ำยาเร่งรากก็สูตรครัวเรือนนะครับครัวเรือน ผมได้ทำคลิปไว้แล้วก็คือมีการผสมระหว่างกะปิ ผงชูรส แล้วก็ น้ำตาล แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับยี่ห้อ กระทิงตระกูลกระทิงนะครับฝาแดงนะครับ ถ้าไม่มีจริงเอาฝาอะไรก็ได้นะครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ทีนี้เราก็จะเอา ตุ้มนะครับ ตุ้มตอนนะครับ ผมใช้ขนาด3นิ้ว คูณ5นิ้ว3คูณ5นิ้วมานะครับ เราก็จะกรีด แล้วเราจะ ให้เขาออกตรงกลางนะครับ เนี่ย เราก็จะหุ้มข้างบนนะครับ เอาตรงกลางกะไว้ตรงกลาง กะส่วนที่จะออกรากไว้ตรงกลางนะครับ ต้องให้ชุ่มน้ำนิดนึงเพราะว่าเป็นหน้า แล้ง ก็บีบสักหน่อย แล้วเราต้องหุ้มนะครับแล้วก็ เอาเชือกฟางก็ได้นะครับวันนี้ผม ซื้อจากร้าน20 บาทมานะเป็นหนวดกุ้งหรือ เคเบิลไทนะครับ ก็ถือโอกาสใช้ก็แล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลา เอาฟางหรือเอาต่อก็ได้ไม่จำกัดขอให้แน่นนะครับ ขยับดู แน่นแล้ว เสร็จแล้วต้องตัดครับ ทำไมต้องตัดเพราะว่าเขาจะขวาง อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ อีกตุ้มหนึ่งเดี๋ยวผมจะ ให้เสร็จอีกตุ้ม ล็อกให้เสร็จแล้วก็จะเอา วัสดุ อีกตัวนะครับ ซึ่ง เป็นพระเอกเลยสำหรับหน้าแล้ง นี่ครับเราจะต้องทำให้ ตัวนี้อยู่ตรงกลาง ให้ส่วนที่จะออกรากอยู่ตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัด ทีนี้ วัสดุอีกตัวที่ผมบอกว่าเป็นพระเอกก็คือตัวนี้ครับ เราจะเอาไว้หุ้ม นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แดด เผาผลาญ ความชื้น วิธีการเราก็จะหุ้มอย่างเงี้ย ผมซื้อมาก็20 บาทเหมือนกันครับ ต่อหนึ่งม้วน เราก็จะ ขยุ่ม นะครับ ประมาณนี้ อีกอันนึงนะครับ ก็เช่นเดียวกัน แล้วก็จะห่อหุ้ม กันความชื้นนะครับ ขยุ่มตรงนี้ นะครับ ประมาณ ถ้าเป็นสะเดาอย่างนี้น่าจะ 40 วันมาดูนะครับ แล้วผมจะหุ้มให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เพราะถ้าไม่หุ้มเนี่ยแดดจะแรงนะครับ มันจะแห้งก่อนรากจะออก นี่แหละครับสมาชิกทอฝันครับ ผมก็ได้ตอนแล้วก็ได้หุ้ม ฟอยล์นะครับ สำหรับกันแดดครับกันความชื้นไม่ให้เข้าใน ตัวของตุ้มตอน เป็นสะเดาดำนะครับ สะเดามันทวายก็มีนะครับแต่กำลังปลูก ยังไม่มีกิ่งให้แต่ถ้า สะเดาดำก็พอมีกิ่งให้นะครับ ก็ลองทักมานะครับ ราคาก็70 บาท ไม่รวมส่งใครสนใจก็ทักมาได้ เอาไปปลูกนะครับลอง บางคนอาจจะว่ากินได้ไหมกินครับกินได้ครับเหมือนกับสะเดาทั่วไปครับ น่าจะต้านมะเร็งด้วย นี่ผลเขานะครับเม็ดละบาทนะ เนี่ยถ้าใครสนใจนะ เอาไปเพาะ ขนาดผลยังออกสี ดำนะครับออกม่วงๆ ดำทั้งต้นนะครับ เนี่ยถ่ายให้ชมใกล้ๆ สีดำอย่างเงี้ย ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ